ใครคือผู้ที่มีสิทธิ์ใช้ห้องน้ำพิเศษเหล่านี้ได้จริงๆ คนแรกเลยคือผู้พิการหรือผู้ที่ใช้รถเข็น 2. ผู้สูงอายุที่ลุกนั่งลำบากต้องมีราวเอาไว้คอยจับ และใช้พยุงตัวเพื่อความปลอดภัย 3. ผู้ที่เคลื่อนไหวไม่สะดวก เช่น คนที่ใช้ไม้เท้า หรือต้องใช้โครงช่วยเดิน 4. สตรีมีครรภ์โดยเฉพาะคนที่มีระยะท้องแก่มากๆ 5. คนที่มีอาการบาดเจ็บชั่วคราว อย่างเช่น คนที่เขาใส่เฝือกหรือเพิ่งผ่าตัดมา 6. ผู้ที่จะต้องมีคนคอยดูแล ซึ่งอาจจะเป็นคนต่างเพศก็ได้นะครับ ถ้าเขาไว้ใจ 7. ผู้ปกครองที่มีรถเข็นเด็ก เวลาที่ต้องเอาเด็กน้อยเนี่ยขึ้นไปเปลี่ยนผ้าอ้อมนะครับ แล้วก็ต้องมีพื้นที่ในการวางรถเข็นเอาไว้นั่นเอง เพื่อให้คนพิเศษเหล่านี้นะครับใช้ห้องน้ำได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ห้องน้ำนี้จึงต้องมีการดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษ อย่างเช่น ห้องน้ำเนี่ยจะต้องพื้นสะอาด มีปุ่มฉุกเฉิน มีราวเอาไว้จับ พื้นที่กว้างขวางเป็นพิเศษ ไม่มีธรณีประตูและเป็นประตูบานเลื่อน เพื่อให้คนที่ใช้รถเข็นนั้นสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ และสำหรับกลุ่มเป้าหมายรองที่คนในสังคมบอกว่าก็ให้มันใช้ไปเถอะ คือคนที่อยู่ในช่วงของไซเรนราดอยู่ในนาทีเร่งด่วนนาทีฉุกเฉินโปรดอย่ามาขวางทาง เพราะถ้าไปขวางทางมันคงจะต้องราดแน่ๆแต่สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลย คือการใช้ห้องน้ำนี้เพื่อกิจกรรมทางผิดกฎหมายและศีลธรรม เนื่องจากมีพื้นที่กว้างขวาง ผิดกฎหมายตามประมวลอาญามาตรา 388 ผู้ใดกระทำการอันควรขายหน้าต่อทานกำนัล หรือกระทำการลามกอย่างอื่น ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 5,000 แล้วคนนั่งดูเฉยๆแล้วผิดไหมอาจมีความผิดฐานสนับสนุน หากมีการพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นคนช่วยเหลือหรือเป็นคนดูต้นทาง แล้วการถ่ายคลิปประจานล่ะผิดไหม ถ้าไม่มีส่วนร่วมในการกระทำแต่ถ่ายคลิปเพื่อนำไปประจานเพื่อนำไปเผยแพร่ อาจมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ห้องน้ำที่พิเศษก็ควรให้คนที่พิเศษจริงๆไว้ใช้ คนธรรมดาใช้ได้ถ้าหากว่ามันสุดแล้วจริงๆ สุดในที่นี้หมายถึงหูรูดคุณไม่ไหวแล้วนะ ไม่ใช่การควบคุมอารมณ์ไม่ไหวนะครับ ฝากไว้ให้คิด